ช่วงเกษตร Success
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน
ความสำเร็จของปราชญ์นักบริหารจัดการสำเร็จได้ด้วยการวางแผนและบริหารจัดการมีเคล็ดลับอย่างไรไปดูเฉลยกันเลยครับ ตอนแรกพี่พันศักดิ์ปลูกปาล์มแค่50ไร่ครับแต่ว่าตอนนี้มีถึง400ไร่พี่พันศักดิ์เล่าให้ฟังว่ามีการบริหารจัดการแบบเรื่อยๆ ใช้เวลาถึง20กว่าปีกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้แต่ว่าการจัดการบริหารการเกษตรแบบมีระบบมันจะสามารถไปต่อได้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับค่อยๆบริหารมาเรื่อยๆทำอย่างมีระบบรู้ตัวอีกทีคือมี400ไร่แล้วครับ
การจัดการที่ดีก็คือหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งการจดบันทึกนะครับแล้วก็การศึกษาเรียนรู้ต้องเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันไม่สามารถกำหนดได้ตาม ระบบ เขาเรียกว่าเหมือนโรงงานเนี่ยโรงงานสามารถ บังคับได้ว่าเราก็จะต้องเอาสินค้าขนาดนี้ใส่ขนาดนี้ได้ผลผลิตได้ขนาดนี้แต่ว่าเหมือนภาคการเกษตรเรื่องปาล์มน้ำมันเนี่ยคุณต้องศึกษาเรียนรู้ว่าต้นปาล์มเนี่ยคุณใส่ปุ๋ยไปขนาดนี้แล้วเนี่ยผลผลิตขนาดนี้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่ทางใบมีปัญหาลักษณะนี้มันขาดอะไรบ้างนะครับคุณต้องศึกษาแล้วก็พื้นที่ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมี แผนที่ หมายความว่า แผนที่ในสวนของคุณ นะถามว่าแผนที่นี้มันมีประโยชน์ยังไงคุณจะได้ไปรู้ว่าพื้นที่ในกลุ่มตรงไหน จุดไหน ที่มีปัญหาและเราจะไปจัดการได้เมื่อไหร่เราจะทำอย่างไรนะครับและเมื่อเรามีแผนที่เรารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ มีแหล่งน้ำเราสามารถดำเนินการได้ไหมขุดได้ไหมทำได้ไหมเพื่อจะต้อง เพิ่มเติมตรงนั้นให้เป็นหลักการได้ หลักสรุปใหญ่ๆก็คือหลักการวิธีคิดและการจัดการ
การบริหารจัดการแรกๆก็มีอุปสรรคเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าต้องต่อสู้กับดินฟ้าอากาศที่ไม่แน่นอน ประสบการณ์ก็ยังไม่มากนัก ก็เริ่มมองว่าจะสู้กับปัญหาเหล่านี้ยังไงจึงมามองเรื่องต้นทุนเป็นอย่างแรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยคือจุดสำคัญจะต้องลดตรงไหนได้บ้างจดบันทึกวิเคราะห์วางแผนก็จะประสบความสำเร็จครับ เกษตรกรคนไหนที่อยากจะปลูกปาล์มสิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือต้องรู้จักดินนะครับ
เรื่องดินเนี่ยเราต้องควรเอาดินมาวิเคราะห์ดินนะครับว่าดินเนี่ยมีค่า pH ขนาดเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมโดยปกติแล้วก็ควรจะอยู่ที่โดยประมาณสัก 6.5 แล้วก็ไม่เกิน 7ถามว่ากดค่า pH บ่อยแค่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ยต้อง1ครั้ง พื้นที่ที่ควร กวดดินก็คือว่า1ต้องไม่บริเวณที่พื้นที่ที่เราเพิ่งใส่ปุ๋ยมาใส่ปุ๋ย2พื้นที่ที่มีน้ำไหลมาประจบ รวมกันนะครับโดยพื้นที่4เป็นเนินสูงเราก็ไม่ควรจะต้องไปเก็บนะครับเราเก็บในพื้นที่ที่กลางๆโดยพื้นที่แล้ว สมมุติว่ามีพื้นที่สัก10 ไร่เนี่ยเราควรจะเป็นกลุ่มโดยประมาณสักจุดละ 3-4 ไร่นะครับ การเก็บตัวอย่างดินมาวิเคราะห์เนี่ยเราต้องเก็บหนึ่งให้พื้นดินลงไปโดยประมาณดินชั้นบนก็ประมาณสัก10 เซนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาดินส่วนนั้นเนี่ย มาบดให้มันแห้งครับแล้วก็ส่งไปส่วนปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องมือที่ทันสมัยเกิดขึ้นนะครับเราสามารถมีซื้อเครื่องมา1เครื่องแล้วก็ไปปักในพื้นที่ นะครับไปในพื้นที่แต่ว่าในการปักจุ่มในพื้นที่เนี่ยทุกครั้งเนี่ยควรจะต้อง เช็ด ตัวที่ปักลงไปในดินให้มันเหมาะสมให้มันออกหมดอย่าให้มีสิ่งอื่นมาเจือปนเพราะว่าเดี๋ยวค่ามันจะไม่คงที่ครับ
ต้องวิเคราะห์ดินที่เหมาะกับการปลูกปาล์ม ค่า pH ของดินที่เหมาะกับการปลูกปาล์มมากที่สุด ก็คือประมาณ 5.5 ถึง 6.5 คือกรดปานกลางหรือว่ากรดอ่อนนะครับ โดยเช็คกับน้ำยาวัดค่า pH ดิน นำสีที่ได้ไปเปรียบเทียบกับค่าสีตามตาราง นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของพี่พันศักดิ์ ปราชญ์นักบริหารจัดการที่ได้มีการถ่ายทอดให้กับเกษตรกรทุกคนที่สนใจการปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ